และแล้วสวนสัตว์Italian Brainrot ก็ได้อัปเดตสัตว์กลายพันธุ์สุดแปลกเข้ามาใหม่ ใครก็ตามที่ได้เข้ามาในสวนสัตว์แห่งนี้แล้วไม่มีทางที่จะได้กลับออกไป แล้วพี่เจฟลีจะรอดออกมาได้หรือไม่ ก่อนรับชมคลิปขอกำลังใจให้กับพี่เจฟลีคนละหนึ่งไลค์และหนึ่งติดตาม ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย วันนี้พี่เจฟลีกลับมาสวนสัตว์อีกแล้วนะครับทุกคน เย้ เรามาดูกันหน่อยสิว่าสวนสัตว์แห่งนี้มีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้างเอ่ยเบรกโอเค ว้าว วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะครับทุกคน โอเคครับ เราเข้าไปกันเลย อันดับแรกต้องซื้อบัตรก่อนหวัดดีครับ
อย่าอย่ามาใกล้ฉันฉันกลัว
เอ้ยเดี๋ยวทำไมสภาพคนขายบัตรเป็นแบบนี้ละเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวมันระแวงอะไรวะเนี่ย โอ้โหท่าทางดูตลกมากเลยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมมาทำท่าทางแบบนี้สวัสดีครับ ผมมาเที่ยวครับ มาซื้อบัตรหน่อย
อย่าอย่าอย่าเข้ามาฉันกลัวแล้วมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนวะเนี่ย
เอ๊ะ ดูเหมือนว่าคนขายบัตรน่าจะสติแตกแน่เลยนะครับทุกคน โอเค งั้นขอเข้าไปเลยละกันนะครับ
อย่าอย่าเข้ามานะ
อ่าเขาน่าจะสติแตกแล้วแน่เลยนะครับทุกคน โอเคครับ เข้าไปเลยนะครับ เออเดี๋ยว อะไรวะเนี่ย นี่มันคือนกเงือกนี่นะ แต่ว่าทำไมมันใส่แว่นด้วย เอ้ย นกเงือกพันธุ์ไหนวะเนี่ย
เฮ้พวกเราดูดิสิมีมนุษย์หลงเข้ามาแล้ว
เอ๊ะเดี๋ยวนะ มันไม่ใช่นกเงือกธรรมดาครับ มันคือเจ้านกใส่แว่นจาก Italian Brainrot นี่นา
แฮ่แฮ่แฮ่พวกเราในที่สุดก็มีมนุษย์สุดหน้าโง่หนึ่งคนหลงเข้ามา อ่าวันนี้แหละเราจะได้กินมนุษย์กันอีกแล้วหลอกล่อให้มันเข้าไปข้างในแล้วพวกเราฮ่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 า มันไม่รอดแน่
มันก็คล้ายๆกับนกทั่วไปนะครับ แต่ว่ามันใส่แว่นด้วยนะครับทุกคน โอเคครับ งั้นพี่เจฟลีขอเข้าไปดูข้างในเลยละกันนะครับทุกคน เอ๊ะไปทางไหนก่อนเอ่ย ขอไปฝั่งนี้ละกันนะครับทุกคน ตรงนี้มีอะไรไหมเอ่ย อยู่ตรงนี้มีไหม เออเดี๋ยวนะ ไม่มีครับ แต่แต่ว่าตัวโคตรใหญ่ไปเลย นี่มันคือเจ้า tung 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 sahur เทพนี่นา โอ้ย ตัวมันใหญ่มากเลยนะครับ หัวโคตรใหญ่แต่ว่าแขนของมันเล็กนิดเดียวเอง
แฮ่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 พวกเรามันเดินมาถึงตรงนี้แล้วดูสิเนื้อของมันช่างหอมขนาดนี้เฮ้ยเนื้อมนุษย์เป็นอะไรที่น่ากินสุดๆไปเลยเออฉันเริ่มอดใจไม่ไหวแล้วฉันอยากจะจับไปกินทันทีเลยเออเออเจ้ามนุษย์แกต้องเป็นอาหารของฉัน
ว่าแต่สวนสัตว์แห่งนี้จับพวกมันมาได้ไงครับเอ่ย โอ้โห ตัวอย่างใหญ่นะครับ แถมจับมันเข้ามาในสายนี้ได้ด้วยครับทุกคนโคโดดไปเลย โอเคครับ เราไปดูโซนถัดมากันดีกว่านะครับ โซนนี้ก็น่ากลัวนะครับ โซนถัดมาเออเดี๋ยวโอ้โหโซนนี้ อยู่กันเป็นคู่เลยนะครับ มันคือเจ้ากระรามาลาลับนี่นาโอ้ยเดี๋ยวทำไมพวกมันมาอยู่ตรงนี้ได้แล้วเนี่ย
การามาลาลาม การามาลาลาม มันเดินเข้ามาข้างในแล้วพวกเราฮ่าฮ่าฮ่า เตรียมที่จะปิดทางเข้าได้เลย แล้วอย่าให้มันหนีออกไปได้ วันนี้เราจะต้องได้กินมันไอ้เจ้ามนุษย์คนนี้ แกจะต้องเป็นอาหารของพวกฉัน แกไม่รอดแน่ฮ่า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 
พวกมันตัวใหญ่มากๆเลยนะครับทุกคน โอ้โห มันเป็นขวดเกลือแล้วก็น้ำผึ้งนะครับ ที่มีขาแล้วก็มีหน้าสุดแปลกเลยนะครับ นี่มันสวนสัตว์อะไรวะเนี่ยโคตรแปลกประหลาดไปเลย โอเคครับ ถัดมาเขาบอกว่าเป็นโซนของสิงโตนะครับ แล้วโอ้โห เดี๋ยวไอตัวนี้โคตรน่ากลัวเลยนะครับ มันคือเจ้าเหอเรือตุงตุกตกนี่นะ โอ้โหเป็นร่างที่โคตรน่ากลัวไปเลย เดี๋ยวตรงนี้ก็มีเหมือนกันนี่นะ ก็จะเป็นร่างหัวกะโหลก tung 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 ครับทุกคน โอ้โหแสดงว่าโซนนี้เป็นโซนของ tung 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 แน่เลยนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า เราฟังสัญญาจากฉันเท่านั้น ค่อยจับไอ้เจ้ามนุษย์คนนี้กิน ปิดทางเข้าได้เลย เตรียมพร้อมที่จะจับมันกินได้ มันจะต้องเป็นอาหารของพวกเรา มันไม่รอดแน่ไอ้เจ้ามนุษย์สุดหนาโง่ฮ่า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 
ตัวของมันใหญ่มากๆเลยนะครับทุกคน มันมีอาวุธเป็นไม้นะครับ โอ้โห ไม้เบสบอล แต่ว่าไม้เบสบอล โอ้โห มีพวกซากตะปูด้วยนะครับ โอ้โห ไอตัวนี้โคตรน่ากลัวสุดๆไปเลยนะครับทุกคน ฟันของมันก็แหลมคมมากๆเลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นร่างหัวกะโหลกนะครับ น่าจะลูกน้องของมันแน่เลยนะครับ ตรงนี้เออเดี๋ยวตรงนี้ก็มีเหมือนกันนี่นา ก็จะเป็น tung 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 Evil ครับทุกคน โอ้โห ตัวนี้เป็นตัวสีแดง แล้วก็มีเขาด้วย เอ๊ะเหมือนกับโยมทูตเลยนะครับไอตัวนี้
หัวหน้าครับ จับมันกินเลยไหมครับหัวหน้าไอ้เจ้ามนุษย์คนนี้ เราฟังสัญญาจากฉันซะก่อน โอเคเลยครับหัวหน้า ผมจะรอคำสั่งจากหัวหน้า แล้วผมก็จะจับมันให้กับหัวหน้าได้เลย แฮ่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 
โอเคครับ เราไปดูโซนถัดมากันต่อเลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นอะไรวะเนี่ย เหมือนแมวน้ำเลยนะครับทุกคน เออเดี๋ยว ไม่ใช่นี่นา เห็นนี่มันคือยีราฟแตงโมเดี๋ยวทำไมมันไม่นิ่งเลยครับ ทำไมมันกระโดดแบบนั้นล่ะเนี่ย
ฉันดีใจฉันดีใจ
โอ้ยเป็นยีราฟที่ค่อยแปลกนะครับมันมีตัวเป็นแตงโมมีหัวเป็นยีราฟแล้วก็ใส่หมวกอวกาศแถมใส่รองเท้าด้วยโอ้โหยีราฟบ้าบออะไรวะเนี่ยโคตรแปลกไปเลย
ฉันดีใจสุดๆไปเลยในวันนี้ฉันจะได้กินมนุษย์แล้วฮ่าฮ่าฉันกระโดดเต้นรอเลยเออฉันดีใจมากๆเลยเออฉันหิวมากๆเออฉันอยากจะกินเจ้ามนุษย์แล้วเออมาฉันกินสักทีเจ้ามนุษย์ฉันไม่ไหวแล้วตอนนี้ฉันหิวมากๆเลยเออฉันดีใจ
โคตรแปลกมากๆเลยนะครับทุกคนมันเต้นไม่หยุดเลยนะครับอะไรวะเนี่ยโอเคครับไปดูโซนถัดมาเออเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะโอ้โหสดนี้ตัวโคตรใหญ่ไปเลยครับทุกคน มันคือเจ้าสิงโตกระบองเพชรนี่นา แล้วก็มีเจ้าตาตาตาสหัวราครับทุกคนโอ้ยสองตัวนี้ตัวใหญ่ไปเลย
เนื้อของมนุษย์ฉันแสนหอมขนาดนี้ ฉันจะได้กินเนื้อของมนุษย์แล้วฮ่าฮ่าฮ่าแกไม่รอดแน่แกจะต้องเป็นอาหารของฉันเท่านั้น
โอ้โหมันเป็นสิงโตที่แปลกนะครับมีหัวเป็นสิงโตแล้วก็มีตัวเป็นกระบองเพชรนะครับน่าจะเป็นสิงโตกลายพันธุ์มากกว่านะครับทุกคนส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเจ้ากาน้ำร้อนที่มีชีวิตนะครับโอ้งั้นพี่เจฟลีไม่อยู่แล้วนะครับขอไปฝั่งนี้เลยแล้วกันนะครับทุกคน
มันกำลังจะหนีพวกเราไปดักด้านหน้ามันได้เลย
ไปกันต่อครับเออเดี๋ยว ตรงนี้โอ้ยตัวอย่างใหญ่ไปเลยครับมันคือเจ้าอูฐตู้เย็นนี่นาโอ้ยอยู่ตรงนี้เลยนะครับมันเป็นอูฐที่โคตรแปลกเลยนะครับทุกคนมีหัวเป็นอูฐมีตัวเป็นตู้เย็นแล้วก็ใส่รองเท้าด้วยโอ้ยอูฐพันธุ์ไหนวะเนี่ยโคตรแปลกไปเลย
ตอนนี้มันอยู่ด้านหน้าของฉันแล้วพวกเราฮ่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 า เตรียมไล่ให้มันเข้าไปข้างในแล้วพวกเราค่อยจับมันกินมันไม่รอดแน่เจ้ามนุษย์คนนี้นานๆทีมีมนุษย์หลงเข้ามาวันนี้แหละพวกเราจะได้กินกันอย่างอิ่มแล้วฮ่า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 
เอ๊ะเดี๋ยวว่าแต่เสียงอะไรอยู่ตรงไหนเอ่ย เอ๊ะได้ยินเสียงไม่หยุดเลยนะครับทุกคนเอ๊ะเดี๋ยวเสียงมาจากตรงนี้จริงด้วยครับ เดี๋ยวนะนี่นี่นี่บัตรคือเจ้า เพนกวินกระบองเพชรนี่นาโอ้ยเป็นเพนกวินที่แบบว่าโคตรโหดไปเลยนะครับทุกคน มันมีหัวเป็นเพนกวินมีตัวเป็นกระบองเพชรแถมมีกล้ามด้วยนะครับแล้วก็ใส่รองเท้าด้วยโอ้ไม่นะ น่ากลัวสุดๆไปเลย
ตอนนี้มันอยู่ด้านหน้าของฉันแล้วพวกเราฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยอย่าให้มันหนีไปได้ วันนี้แหละเราจะได้กินไอ้เจ้ามนุษย์คนนี้นานๆทีมีมนุษย์หลงเข้ามา เออเออฉันจะจับมันหักขาแล้วฉันก็จะกินมันเองฮ่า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 
กล้ามของมันดูเป็นมัดๆเลยนะครับทุกคนโอเคครับพี่เจฟลีขอออกไปด้านหน้าดีกว่านะครับทุกคนโอ้เดี๋ยวสองตัวเลยนะครับอยู่ตรงนี้
เฮ้ยพวกเราเราจะหนีแล้วพวกเราเตรียมพร้อม
โอเคครับขอเข้ามาดูข้างในหน่อยละกันนะครับ เข้าไปข้างในก่อนเลยละกันนะครับมีอะไรไหมเอ่ยเอ๊ะเดี๋ยวข้างในก็มีเหมือนกันนี่นา โอ้โห เดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเอ๊ะมันคือเจ้าหมีใส่หมวกนี่นาแล้วทำไมมันมาอยู่ในตู้ปลาได้ครับทุกคน
เฮ้พวกเรามันมาถึงตรงนี้แล้วอย่าให้มันหนีไปได้ เตรียมที่จะจับมันกินได้เลย
โอ้โหเดี๋ยวมันติดอยู่ในตู้ปลาครับตรงนี้ล่ะโอ้โหตกนี้ก็จะเป็นเจ้าฉลาม tralalelo tralala
เฮ้ยพวกเราอย่าให้มันหนีไปได้ปิดทางเลยปิดทางไว้
โอ้โอเคครับไปกันต่อ พี่เจฟลีจะต้องรีบหนีออกจากที่แล้วครับทุกคนรู้สึกเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเจ้านินจาคาปูชิโนเอสซาซิโนครับทุกคน
เฮ้ยพวกเราดูดิสิมันเดินมาถึงตรงนี้แล้ว
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเจ้า tung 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 sahur ครับทุกคนก็อยู่ตรงนี้เลย
tung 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 sahur ว้าวในที่สุดก็มีมนุษย์หลงเข้ามาในสวนสัตว์ของพวกเรามันไม่รอดแน่
โอเคครับไปกันต่อครับทางไหนเอ่ยตรงนี้โอ้โหเดี๋ยวตู้นี้ ตัวยังใหญ่ไปเลยโอ้ยมันคือเจ้าแมวกุ้งครับทุกคนโอ้โหมันมีหัวเป็นแมวแล้วก็มีตัวเป็นกุ้งตัวมันโคตรใหญ่ไปเลยนะครับแล้วก็แปลกประหลาดด้วย
ว้าวทำไมเนื้อมาดูช่างหอมขนาดนี้เออเออฉันเริ่มไม่ไหวแล้วเออฉันจะออกไปกินมันตอนนี้เออฉันไม่ไหวแล้วเออว่าแต่ใครมาจับฉันมาวะเนี่ยเออฉันติดอยู่ในตู้ตรงนี้ฉันจะออกไปกินไอ้เจ้ามนุษย์คนนี้แกจะต้องเป็นอาหารของฉันแกไม่รอดแน่ไอ้เจ้ามนุษย์
ไปโซนถัดมากันต่อเลยนะครับโอ้โหสวนสัตว์นี้เป็นสวนสัตว์ที่แปลกที่สุดในโลกแล้วนะครับทุกคนเออเดี๋ยวโอ้ยตรงนี้ก็เพียบเหมือนกันนะครับมีใครบ้างเอ่ยนี่ก็คือเจ้า tung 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 สีอีเตอร์ เจ้าจระเข้สับปะรดแล้วก็เจ้าเป็ดเครื่องบินโอ้โหพวกมันอยู่ในตู้ปลาแล้วก็อยู่ในน้ำนะครับทุกคน
เฮ้ยพวกเรามันมาถึงตรงนี้แล้วฮ่าฮ่าฮ่าแกจะต้องเป็นอาหารของพวกฉันแกไม่รอดแน่
โอเคครับตรงนี้มีทั้งหมดสามตัว ออกไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนออกไปทางไหนเอ่ยทางนี้นะครับ ออกไปข้างนอกกันครับ กลับกันดีกว่านะครับ ตกนี้ก็ไม่มีคนอยู่นะครับ ร้านของฝากเดี๋ยวเสียงอะไรวะเนี่ย โอเคครับ ไปเอารถกันนะครับทุกคน รถพี่เจฟลีอยู่ไหนวัดเนี่ย เอ๊ะรถพี่เจฟลีอยู่ไหนเอ่ย เออเดี๋ยว เออเดี๋ยวเดี๋ยว พวกประวานออกมาแล้ว
ฮ่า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 จะหนีไปไหนเจ้ามนุษย์หมอน
เอ้ยบายมันออกมากันแล้ววิ่งเดี๋ยวไปทางไหนดีวะเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่าแกไม่รอดแน่แกจะต้องตาย
โอ้ยไม่นะไม่มีทางหนีแล้วไม่
ฮ่าฮ่าฮ่า